สวยไหม สวยป่ะจ้า อันนี้คือ ขนมเค้กใบเตยค่ะ เค้กใบเตยแม่แม่แม่แตนค่ะหัวกระหัดเห็ด เจ้าภาษีออกว่านี่แสดงว่ากระหัดเด็ดก็อยากได้สูตรมันอยู่ผู้ใดมีสูตรไปให้เด้อ มาสอนแม่จ้าผู้ใดเฮ็ดขนม เป็น แต่ลองเฮ็ดนี่ก็เฮ็ดมือแรกนี่เนี่ยอันนี้ ลองเบิ่งเบิ่งในคลิปเพิ่นจักว่าถือคือง่าย จักว่าถือก็บ่ถือเดาเดาโดนโดนไป <laughs> แต่มาหนึ่งลองเบิ่งเนี่ยค่ะ แล้วก็กระเต็มถ้วยพอดี ลงทุนบักหลายได้เนี่ยไปซื้อของบ้านสามรอบผม ซื้อแป้งซื้อบักพริกโอ้ซื้อแป้งซื้อกะทิซื้อ <laughs> จักคนสิได้ขึ้นหรือบ่นี่ <laughs> ลูกก็ว่าอย่างนี้ก็เลยลองเบิ่ง ที่ว่าสุกแล้ว สุกแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้สิเอาไปร้าน ป้าเปลองเด้อ อันนี้คือเค้กใบเตยค่ะ คนที่ปั้นเตยให้คือวิทยา <laughs> มือขวา <laughs> มือหอนนี่เลย สวยก็ เต็มพอไปแล้วดีดี
แม่เอากิน กินดีมันแม่ดี แม่ค้าขนม โอ้ย กุญแจรถ เอาขนมไปขายก่อนพี่น้อง
โอเค จ้าสวัสดีค่ะพี่น้อง แม่แตนเฮ็ดขนม ใส่ใส่เด้อมื้อนี้ขนมใส่ไส้ กำลังสิให้เขาออกไป คาเฟ่ให้ให้หลานเอาไป เฮ็ดฮอดกันแล้ว
อ๋อ
ติดตามก็เอาไปเออ จังคอยเดี๋ยวคอยโทรหาดอกนี่ปเกียบยังอีกวะน่ะ นี่ค่ะมาลองเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยอยู่ คาเฟ่ อัน ร้านมาลองเดินล่ะ <laughs> ไปลองเบิ่งขนมแม่แตน สิเป็นจังใดจังใดก็บอกนะเด้อผู้เอาไปกินแล้วก็ได้ เฮ็ดไปสองเที่ยแล้วเด้อพี่น้อง ก็ก็อยากมีรายได้เนาะก็เลยเฮ็ด แต่ว่าก็ ลองเบิ่ง <laughs> เห็นนั่นเพิ่นเฮ็ดในอย่างโทรศัพท์เบิ่งเฮ็ดเบิ่งในคลิปคือกันล่ะนี่ก็ได้ เพิ่นเฮ็ดคือจังงามๆสิเด็ประว่า นี่นะมันก็สดใสดีอยู่เด้ล่ะ อืม มื้ออื่นสิเฮ็ดไอ้ สักขยาฟักทองแล้วก็ เฮ็ดขนมบักตาลพร้อมพี่น้องว่านก็เฮ็ดดิขนมบักตาล ผู้ใดได้ซิมไปขนมบักตาลในว่านนี่ เพิ่นเอาออกไปคาเฟ่เวลาไปขั้นพ่อข้าวเขามาว่าเบิดแล้วเพิ่นว่าแต่ว่ามันบ่หลายอัน <laughs> เฮ็ดไปลองเบิ่งซื่อๆหน่อยๆนึงว่านนี่ ทำไปนิดเดียวเมื่อวานนี้ขนมบักตาลวันนี้ทำใส่ไส้ไปเยอะ ค่ะ ถือๆเด้อพี่น้อง
โอ้ยอิ่มเลย
เฮ็ดหยังปานบ่เคยอยากเคยกินเนาะลูกเอ้ย
เอ้า
โหปอกจงเทละเครื่องก็ได้
ก็เบื้องหนังฝรั่งเขาปอกอยู่ไหม
แล้วก็ยาเจ้าของมันเป็นอีหยังจังสิเฮ็ดคือฝรั่งแม่ถามแน่
ป้าหน้าตาเบื้องหน้าตาวันฝรั่ง
ปอกกล้วยก็มีปัญหา
ปอกกันจะกินเบิดอยู่ว่าเป็นปอกแล้วกินบ่เบิดเนาะ
เอากินเบิดอยู่ตอนตั้งคือเลยอยู่นั่นแม่มัน โอ้ยเขาปอกลงเทละเครื่องก็ได้
แม่จะปอกกล้วยเบิดบ่เงิน
แม่เขาไปขายตลาดบ่
ฮะ
บ่ไว้นี่ล่ะไว้ให้กินจังน้อยล้านข่อยก็มา
มันมันจะปอกกล้วยจะปอกลงเบิดทีเดียวบ่
เป็นหยัง
อย่าปอกเปียกมันลงเบิดทีเดียวบ่
เออกระป๋องนี่กระป๋องลงมานี่
เออ
เป็นมันเป็นหยัง
เปียงแม่วันนี้แม่เขาปอกกันนี่เบิด
แม่เอาบ่นี่
เอาตัว
ไม่บอกให้ให้หน่วยเดียว
เจ้าไปหยังบัดนี้
เอาไปสู้หมอลำเด้
อืมเอาไปเลย
มันจะได้เสียงใหญ่ๆ
เอาเขียด เอากันเอาเลยนี่เอาเลยนี่วีนึงที่แบบวีไหม
ไอ้บอลกินมันจะได้เสียงใหญ่ๆ
แต่ถ้าไม่เอาวีนั่นบ่ท่านเดี๋ยวแวงเด้
งั้นเอาหูมันเป็นไร
วีนั่นบ่ท่านเดี๋ยวแวง
แล้วมาไป
เนี่ย
แล้วก็เถียงไปข่อยว่า
ไม่ยัง
เดี๋ยวนี้คือว่าใหม่แม่จ้องไปข่อยว่าข่อยปอกพวกลงหลังปอกไอ้ปอกเปียกลงหลังเนาะ
บอกมันตลกก็อยากหัว มันตลกก็ไปกล้วยยังไงจังว่า
มันที่ตลกแบบใด
ถ้าคุณปอกสามนี้คุณเป็นลิง แต่ถ้าคุณปอกสี่คุณไม่ได้เป็นลิงที่เจ้าที่แล้ว
ไม่แม่มันไม่ใช่ปัญหาเขาเป็นลิงตอนนี้
ไม่เขาเขาปอกเขาปอกลงมา
เป็นไร
คือ
หมดเลยนะแม่
เออตอนนี้
อ๋อทืบออกมาเลย
เออใช่กล้วยมันยาวขนาดนี้ผมผมก็เลยฉีกออกมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็กินใช่ไหมล่ะเดินมาแม่ก็บอกว่าเอ้า
เออ ปอกทีละครึ่งก็ได้
อันนี้แม่สาธิตให้เบิ่งปอกแบบใด
แล้วทำไมไม่ปอกเออ
บัว
ก่อน
แล้วทำไมไม่ปอกทีนิดเดียวผมก็เลยว่าเอ้า
ไม่แม่
ปอกลงทีละครึ่งก็ได้ที่ไปปอกอย่างสุดคักแน่สั้นเถอะเลย
ปอกหมดไงเหมือนกระดาษเลย มันเป็นพวก ตอนนี้มันมีปัญหาเรื่องการปอกกล้วยมากเลย
บ่เนี่ยหนูหนูอะไรที่ยังจนแม่บอกท่านเธอเลยที่หลัง
แม่ แม่เป็นหยังแม่
เอา
เอาปอกเอา
เอาแม่ปอกให้ลูกเบิ่ง
อ่ะถ้าใช้จะปอกอีกอันหนึงแบบไหนจะปอกแล้วแม่แล้วหัวขวนเจ้าแม่
บ่มันอยากหัวแหม
บอก คือเข้าใจอยู่ตอนตอนนี้เข้าใจเจตนาแล้ว
ไปดอก
เออ
แต่ว่าด้วยความที่ว่าเขาเป็นผู้ชายมันไม่ได้คิดไง
เนี่ย
แม่นเนาะ
มันนี่สิบอก
ปานนั่นติ
อืม
อันเจ้าที่มันต้อนรับมันบอก
วันนี้ว่าตั้งเธอเลยอยู่ปะนะ
มืออื่นเอาอันนี้เสิร์ฟอันนั้นเด้อ
แม่จังเฮ็ดขานลานอยู่จังว่าอหยังเอาโลดเว้ย
แจก กับน้ำ
กล้วยมันหน่วยใหญ่เนาะ
นี่ไหม ปอกสั้นเถอะเลยจังซี่
มันเป็นจีบอกกล้วยกุหลัง
ก็แม่
ไม่เป็น
เฉพาะน้ำส้มก่อน
กับน้ำเปล่า
น้ำเปล่าแล้วก็
เสียงหัวตะใจ
นะ
บอกลงแต่ละคืนคอยกัดแล้วก็คอยปอกลงกัน
บ่แม่นกล้วยเคยเห็นกล้วยกุหลัง
ไฟนี่ละ
มันเป็นไง
หน่วยไงก็แขนขุนอันนี้เราจริงจังเรื่องจริงได้
กล้วยอะไรนะ
กล้วยกุหลาบ
กล้วยกล้วยตุลานครับ
ตะกี้มีหอดซื้อหมอลำนี่กาฬสินธุ์นี่ละหมอลำคณะกล้วยกุหลาบ
คณะกล้วยตุลานก็ได้ยิน
แม่เคยเห็นไหมกล้วยตุลานอ่ะ
มาเคยไม่เคยได้ยินชื่อด้วย
อันนี้
โอ้ยผมอยากเรื่องภาษาไทยไม่เลยว่าอย่าง
กล้วยตุลาน
กับกล้วยกุหลาบนี่ละ
กล้วยตุลานเหรอ
กล้วยตุลาน
เคยได้ยินแต่กล้วยน้ำว้า
กล้วย ตู้หลามเหรอกล้วยตู้หลาม
อันนี้มันเป็นกล้วยนี่
กล้วยพะโล้นั่นแหละ
กล้วย
กล้วยพะโล้คือกล้วยยังเกาะ
กล้วยพะโล้ก็มี
กล้วยพะโล้
กล้วยตีบก็มีอันนี้กล้วยอะไร
ฮะ
จริงๆ
เออ
กล้วยไม่ได้
เอาให้วิวีปอกกันนะแม่เอาวิวีสิปอกแนวใดเอา
เอา
เอาแม่ให้เอา
เราเราฟังหน่อยผม
แล้วปอกก็ต้องปอกสุกนี้
เอออ่ะ
ปอกนี้ไง
เออ
จริง
อ่ะโอ้แม่
นี่กล้วยกุหลาบ
เอ้าเป็นอย่าง
โอ้
บอกบอกลงสุดแท้
เออนั่นเอง
มันยาวมันใหญ่มันใหญ่มันหนา
เนี่ยเห็นปะเนี่ยมันหันผมปองนี่แหละเจ้าไม่ผมแบบ
เบิ้งไปที่ปอกให้เบิ้งวิธีปอกแบบ
ปอกแล้วก็แล้วบัดนี้กินมันก็กินเลยบ่ต้องมาเที่ยวปอก
โอ้
เขาปอกกันสิ
ไม่ได้กินกินให้แม่เบิ่งก่อน
เอาก็มีซุปมันสั่น
เอาห้องกระทำความสะอาดก่อน
โอ้ โอ้โอ้
ว่าจะไปเอียงอ่ะ
เขาจำวัดกันแค่
อ๋อนี่นี่นี่ นี่ครับ
โอ้ยเขาจะ
กล้วยตุลาน
เอากินแบบนี้อันนี้กินให้แม่เบิ่งวิธีการกิน
มันหัก
<laughs>
อืม เจ้าบอย
ก็ดังหลอดชอบเมื่อกี้
ป๊าด
กินไปละเฟิงไว้
เขากินเขากินบักโดนแม่สามข้ามเบิร์ดแล้วก็กล้วยด้วยนึง
มันหวานดี
เนี่ย
แล้วทำไมชอบ
อยู่ดีๆกล้วยก็เป็นเรื่อง
เรื่องกล้วยกล้วยกลายเป็นเรื่องยากๆขึ้นมาเลย
แม่ตอนเนี้ยผมพอแปลกแล้วหรอ เพราะว่าสามคนแล้วที่ด้วยกันเนี่ยเนี่ยผู้เดียวเนี่ยแปลกตอนนี้
บอกขอยานมันหักจะตั้งเธอนะเดินเดินไปไม่เอา
บ้าหาเขากัดกินเท่านั้น
หัก หาแล้วมันลมหวยแล้วหาเดี๋ยวบ่ได้กินจ้อย
กินเราเพราะว่ามันกลายเวลาแล้วใช่หรอหยุดทำงานแล้ว